คันปากจะเล่าให้ฟัง ธุรกิจใหม่ของคนไทยในเกาหลี รับแจ้งจับผีน้อย ธุรกิจใหม่ที่กำเนิด โดยคนไทยในเกาหลีใต้ นั้นคืออาชีพรับแจ้งจับผีน้อย มีหลายเจ้า หลายราคา มีทั้งที่แจ้งให้จริง และหลอกเอาเงินคนไทยด้วยกัน และบางเจ้า เจ้าของกิจการ ก็เป็นผีน้อยด้วยกันนี่เอง คือเขาก็เป็นผีน้อยด้วยนะคะ และ สำหรับธุรกิจนี้ผู้ใช้บริการส่วนใหญ่เป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยจ้ะ เมื่อสามีภรรยาหรือแฟน ไปทำงานที่เกาหลีแล้วนอกใจ ไปมีคนอื่นนะคะ เขาทอดทิ้งครอบครัวหรือไม่ส่งเงินทองให้ ปล่อยให้แบกรับภาระหน้าที่ที่กู้มา จึงนำไปสู่การแจ้งตม.จับเพื่อให้ถูกส่งตัวกลับประเทศไทย เห็นไหมล่ะคะ นี่แหละค่ะ บางเคสผู้ใช้บริการเป็นเจ้าหนี้ ลูกหนี้บอกว่าไปทำงานแล้วจะส่งเงินมาใช้หนี้ แต่ไม่ทำตามที่รับปาก เจ้าหนี้ก็เลยแก้เผ็ดด้วยการแจ้งตม.จับเสียเลยนะคะ นี่แหละค่ะ คนคิดไม่ซื่อ และก็ มีหลายๆอย่างนะคะ แต่ก็มีเหมือนกันที่มีผีน้อยแจ้งจับกันเองนะคะ เพราะผีน้อยบางคนมีพฤติกรรมไม่ดี เช่น การเล่นยา คุกคามคนอื่น ลวนลามผู้หญิง โกงเงิน แย่งแฟนชาวบ้าน หรืออะไรทำนองนี้นะคะ คือก็เป็นคนไทยด้วยกันนี่แหละค่ะ แต่ และก็มีบางเคสที่คนไทยแจ้งจับหญิงไทยที่มาทำงาน เป็น sex worker เพราะมองว่าสิ่งที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงประเทศนะคะ เจ้าของกิจการรายหนึ่งสมมุติว่าชื่อคุณเอนะคะ เพราะสำนักข่าวใหญ่เขาจะชอบสมมุติชื่อคุณเอค่ะ นะคะ พี่เนเน่ก็เลยตั้งสมมุติว่าคนนั้นก็ชื่อคุณเอก็แล้วกัน คุณเอบอกว่าธุรกิจของเธอ เป็นการทำงานร่วมกัน ระหว่างเธอกับ partner ชาวเกาหลี เมื่อเธอรับงานมาแล้ว ชาวเกาหลีจะเป็นคนโทรแจ้งตม.พร้อมบอกพิกัดของผีน้อย ดังนั้นผู้ที่จะใช้บริการต้องรู้อย่างแน่ชัด จึงแจ้งจับได้นะคะ คุณเอบอกว่าเธอทำหน้าที่โทรแจ้งเท่านั้น แต่ไม่ได้ทำหน้าที่พาตม.ไปจับนะคะ เมื่อโทรแล้วจะส่งคลิปให้ลูกค้าดูเป็นหลักฐานว่าโทรแจ้งแล้วจริง แต่ไม่รับประกันว่าผีน้อยจะถูกจับเมื่อไหร่ เพราะไม่มีใครสามารถกำหนดเกณฑ์ตม.ได้ขึ้นอยู่กับตม.เขตนั้นๆว่าจะลงพื้นที่วันไหนนะคะ พร้อมกันนั้นก็เกิดมิจฉาชีพขึ้น ใน เมื่อมีคนไทยอ้างตัวเป็นบริษัทรับจ้างผีน้อย มีการเรียกเก็บเงินล่วงหน้า เห็นไหมล่ะคะ เป็นธุรกิจอีกอย่างหนึ่ง เป็นธุรกิจที่ก็ไม่ดีก็ว่ากันได้นะคะ เพราะว่าหักหลังกัน อ้างว่าการันตีการจับกุม แต่พอโอนเงินแล้วไม่มีความคืบหน้า สอบถามก็ผัดผ่อนไปเรื่อย ไปเรื่อยๆนะคะ หรือหลอกให้โอนเงินเพิ่มอีก สุดท้ายโดนบล็อก บางคนสูญเงินไปหลายหลักพัน หลักหมื่นเชียวล่ะค่ะ นะคะ คุณเอแนะนำว่าหากบริษัทได้อ้างว่าไม่มีที่อยู่ก็ถูกจับได้ 2. การันตีว่าจะโดนจับภายในวันนั้นวันนี้ 3. ให้โอนเงินเพิ่มเพื่อลัดคิว ก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าหลอกลวงเพราะตม.ไม่มีคิวจับนะคะ และไม่มีคนไทยคนไหนทำงานคู่กับตม.ดังนั้นการโอนเงินต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ คุณเอบอกว่าที่จริงคนไทยก็สามารถโทรแจ้งตม.ได้ ด้วยตัวเองที่หมายเลข 1345 ไม่ต้องมาแจ้งเธอก็ได้ แต่คนที่อยู่ไทยอาจไม่สะดวกโทรเอง ส่วนคนไทยในเกาหลีก็มักไม่กล้าโทร เพราะกลัวสื่อสารกันไม่เข้าใจ เธอกับ partner ก็เข้ามาบริการให้ในจุดนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ถึงเป็นมิจฉาชีพขึ้นมานะคะ ธุรกิจบางเจ้าโชว์ผลงานการแจ้งจับอย่างดุเดือด มีการตามไปแอบถ่ายคลิปตอนผีน้อยถูกจับ พร้อมเขียนแคปชั่นประณามผีน้อย ทำให้เกิดทัวร์ลงขนาดย่อมๆ ทั้งนี้ธุรกิจแนวนี้กำลังจะเป็นวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่ผีน้อย พวกเขามองว่าเป็นธุรกิจบาป หากินกับความเดือดร้อนของคนไทยด้วยกันนะคะ และชาติอื่นมาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง เขารักใคร่สามัคคีกันจะตาย มีแต่คนไทยกลับทำร้ายกันเอง และบางครั้งคนที่ไม่เกี่ยวข้อง ก็พลอยโดนรวบไปด้วย ทั้งที่เขาแบกความฝันและเป็นเสาหลักของครอบครัว แต่ก็มีคนไทยจำนวนไม่น้อย เข้าไปคอมเมนต์สนับสนุนนะคะ บางคนบอกว่าที่จริงธุรกิจนี้มีมานานกันแล้วนะคะ เพียงแต่นั่นไม่มีเจ้าหน้าที่และมักทำกันแบบลับๆ ไม่เหมือนยุคนี้ที่โฆษณากันอย่างโจงขรึมเลยล่ะค่ะ ขอให้ทุกท่านที่จะใช้บริการกรุณาตรวจสอบให้ดี โปรดระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะ นี่คือเรื่องราวของพวกผีน้อยและอาชีพหนึ่งที่ทางนั้นทางเกาหลีเขาทำกันนะคะ ส่วน คันปากอยากจะเล่านะคะ วันนี้ที่แถวประเทศฮอลแลนด์นะคะ คนไทยก็ฟ้องกันเองเหมือนกันค่ะ หรือแถวยุโรปก็ว่าได้นะคะ รวมกันไปหมดเลยดีกว่า เพราะว่าบางร้านนะคะทำร้านอาหาร ร้านนวด หรือไม่ก็ร้านทำเล็บนะคะ ก็โดนแจ้งกัน เพราะว่าบางทีน่ะพนักงานที่เข้าไปทำงานในร้านนะคะ พอเข้าไปทำแล้วเจ้าของร้านเขาบอกว่าพูดจาอะไรหน่อยก็ไม่ได้นะคะ พวกพนักงานนี่เพราะว่าหายากมากๆเลยนะคะ แถวยุโรปนี้จะรับพนักงานมาโดยตรงมาทำงานโดยตรงที่เมืองไทยมันไม่มีวีซ่าออกให้เลยนะคะ อันนี้ก็อย่าไปหลงเชื่อใครนะคะว่าจะทำวีซ่ามาทำงานนวดที่ทางแถวยุโรปนะคะ มันไม่มีค่ะ และก็พอเข้าไปทำแล้ว พอรับพนักงานคนนั้นเข้าไปทำเจ้าของร้านนี่ก็อ้าปากพูดอะไรก็ไม่ได้ เพราะว่าพนักงานนี่ก็จะชอบเถียง คือแล้วก็บางทีไม่เถียงแต่ก็ทำมึนตึงใส่ คือแบบว่า ถ้าเจ้าของร้านแบบนี้ก็ไปทำที่อื่นหรือไม่แคร์ก็จะปล่อยให้พนักงานทำไปคนเดียวอย่างนี้นะคะ แบบแกล้งกันอย่างนี้นะคะ บางคนก็ว่าไปทำทำไมให้มันรวยบางคนนะคะ พวกที่เป็นพนักงาน หรือว่ามีคนไทยเขาพูดกันอย่างนี้ ไปทำทำไมให้มันรวย คือบางทีก็คิดกันได้อย่างนี้นะคะ บางครั้งนะคะ คนที่ทำธุรกิจเขาก็ต้องจ่ายค่าเช่า ค่าบริการ ค่าเสียภาษี ค่าส่วนต่างมากมายนะคะ ที่ต้องบรรดาถาถมเข้ามานะคะ ส่วนพนักงานทุกคนก็ เข้าไปแล้วก็ต่างก็ทำงานให้มันดี แล้วก็บางคนก็โดนเอารัดเอาเปรียบเหมือนกันนะคะ จากเจ้าของร้านเหมือนกันค่ะ นะคะ ก็มีหลายเคสนะคะที่คันปากอยากเล่า แล้วหลังจากนั้นก็พวกพนักงานที่อยากออกไป บางครั้งก็อยากไปทำร้านเองนะคะ ก็ไปฟ้อง ทางการนู่นนี่นั่นว่าร้านนี้ทำไม่ถูกต้องมั่ง คือก็จะไปฟ้องอยากให้เขาปิดร้านเพื่อตัวเองก็จะได้เปิดร้านขึ้นมานะคะ เห็นร้านเขามีกิจการดีค่ะ การที่จะไปฟ้องนะคะ ถึงจะโทรไปหรือว่ามีจดหมายไปนะคะ ทางการเขาต้องถามว่า คุณชื่ออะไร คุณอยู่ที่ไหน เบอร์โทรอะไร คุณมาฟ้องเรา คือเขาต้องสืบสาวว่าคนที่โทรไปฟ้องนี่มีตัวตน หรือไม่ก็ที่อยู่ชื่อเสียงเรียงนามอะไรนะคะ บางครั้งนะคะ การที่ว่ามีพี่คนหนึ่งคือเขามีประสบการณ์ มีพนักงานเก่าของเขานะไปแจ้งทางการให้มาตรวจร้านเขานะคะ คือเขาทำนวดนะคะ พอหลังจากนั้นก็มีจดหมายของทาง อำเภอมาทางการมานะคะ แล้วก็เขาบอกว่า แป๊บหนึ่งนะคะ เห็นเขากินน้ำก็อยากจะกินน้ำด้วยค่ะ คือหลังจากนั้นก็ไปฟ้องเขาเพื่ออยากให้ร้านเขาปิดแล้วตัวเองก็จะได้เปิดร้านแถวๆคือที่ติดกันขึ้นมาเลยนะคะ ไปฟ้องว่าร้านนี้นะทำไม่ซื่อสัตย์นู่นนี่นั่นนะคะ คือตัวเองก็ได้ทำกับเขาหรือว่าเจ้าของร้านทำคือบางทีไม่รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังเขานะคะ ว่าเขาทำอย่างไรเจ้าของร้านนะคะ ต้องแบกภาระยังไง คนที่เข้าไปทำงาน ก็ไปฟ้องเขาให้เข้ามาตรวจในร้านนะคะ แล้วหลังจากนั้น เจ้าของร้านก็ได้รู้ชื่อเสียงเรียงนามว่าใครเป็นคนฟ้องที่อยู่อะไรชื่ออะไร อันนี้คือพี่เขาบอกมานะคะ เขามีประสบการณ์เขาบอกว่า รู้จักชื่อคนที่ไปฟ้องด้วยซ้ำเพราะว่าทางการเป็นคนบอกว่า ผู้หญิงคนนี้ชื่อนี้ โทรศัพท์อันนี้โทรไปบอกเขานะคะ มันไม่ใช่ว่าใครๆก็จะโทรไปแจ้งไปฟ้องได้ตลอดเวลานะคะ นี่แหละคือพี่เขาบอกมาเขาถึงได้รู้ว่า ใครเป็นคนที่ว่า เป็นคนที่ว่าฟ้องร้านของเขานะคะ หลังจากนั้น พี่เขาบอกว่า เขาก็สู้ทนายค่ะ เอาทนายสู้นะคะ คือ ได้ยินข่าวแกบอกว่าพวกร้านนั้นอยากให้ร้านแกปิดแต่แกก็ไม่ได้ปิดจนทุกวันนี้นะคะแกทำร้านนวดของแกมาจนถึงทุกวันนี้นะคะที่ประเทศฮอลแลนด์ค่ะ ไม่ได้มีการปิดร้านใดๆทั้งสิ้นและแกบอกว่าแกไม่ได้เสียอะไรอีกเลยนะคะเพราะว่าแกก็ให้ทนายสู้นะคะสู้แล้วก็แกไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะคะแกมีหลักฐานเอกสารทุกอย่างเพียบนะคะ รู้สึกว่าคนคนนั้นก็จะโดนแบบว่าเหมือนกับแจ้งความเท็จนี่แหละค่ะนะคะเห็นไหมล่ะคะ บางครั้งน่ะ เราอย่าแกล้งกันดีกว่านะคะคนไทยด้วยกันมาอยู่ที่นี่แต่การที่เราจะฟ้องใครอ่ะเราต้องรู้ที่มาที่ไปของเขาให้ดีก่อนว่าเขาทำผิดจริงไหม ทำถูกจริงไหมอะไรอย่างนี้นะคะบางครั้งอยู่ด้วยกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเรามาอยู่ต่างแดนนะคะก็ขอให้รักกันคนไทยด้วยกันไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนๆจะอยู่อเมริกาจะอยู่เกาหลีหรือว่าจะอยู่ญี่ปุ่นอยู่ประเทศจีนอยู่สิงคโปร์หรืออยู่ที่ เยอรมันหรืออยู่ที่เนเธอร์แลนด์ออสเตรียออสเตรเลียนะคะนั่นแหละ เราก็ต้องรู้จักรักปองดองกันนะคะ เคยเห็นประเทศหนึ่งเขามาอยู่ต่างแดนกันนะคะเขารักกันมากนะคะ คือคนเวียดนาม คนเวียดนามนี่เขา รักใคร่ปองดองกันดีค่ะเวลามีงานเขาก็จะไปทำอาหารกินด้วยกันเขารักใคร่ปองดองกันเขาจะไม่ชิงดีชิงเด่นกันนะคะส่วนมากคนเวียดนามนี้มันอาจจะตรงที่ว่าคนไทยนี่มีผัวฝรั่งใช่ไหมคะแต่คนเวียดนามนี่เขาจะแต่งงานคนชาติเดียวกันนะคะคนประเทศเดียวกัน มีน้อยน้อยนะคะที่จะมีผัวฝรั่งเขาจะเอาคนประเทศเดียวกันแล้วการแข่งขันของเขาน่ะ เขาก็จะไม่แบบว่าผัวเธอทำงานอะไรผัวเธอเงินเดือนเท่าไหร่ส่งเงินกลับเมือง กลับไปให้ญาติพี่น้องหรือพ่อแม่เมืองไทยเยอะเท่าไหร่อะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ มันผิดกับ คนไทยที่เข้ามาอยู่ในต่างแดนนะคะบางทีน่ะ พอเห็นกันคบกันแลกเบอร์กันดีใจนะคะว่ามาเห็นคนไทยด้วยกันที่ต่างแดนก็ดีใจนะคะบางครั้งไปเจอกันเองหรือบางทีจะเป็น แม่ของสามีหรือสามีไปเจอคนไทยหรือไม่ก็ เพื่อนๆขอโทษนะคะคือบางทีเพื่อนๆเขาก็ไปเจอคนไทย เวลาเขาไปเที่ยวงานหรือไปเจอที่ไหนนะคะ เขาก็คือเขาไปเจอแล้วเขาดีใจนะเขาว่าเขาได้ มีลูกสะใภ้คนไทยอยู่ที่บ้านเขาก็เลยอยากจะให้ลูกสะใภ้เขาน่ะมีเพื่อนนะคะ เขาก็เลยขอเบอร์โทร แม่ย่านั้นก็เลยขอเบอร์โทร กับคนไทยที่ไปเจอในงานเลี้ยงนะคะก็ขอว่าอู้เนี่ยเธอเป็นคนไทยใช่ไหมฉันขอเบอร์โทรของเธอนี่ไปให้ลูกสะใภ้ฉันหน่อยถ้าเธอเป็นคนไทย พวกเธอจะได้เป็นเพื่อนกันไม่เหงาเพราะมาอยู่ต่างแดนนะคะนี่คือความหวังดีของพวกแม่ย่าหรือว่า แม่สามีที่หลายๆคนเคยเจอกันนะคะพอเขาขอเบอร์โทรแล้วเขาก็เอาไปให้ลูกสะใภ้นะคะนั่นแหละพอลูกสะใภ้ได้เบอร์โทรก็ดีใจนะคะจะได้รู้ว่าอุ้ยเขาเป็นใครแล้วมาอยู่ที่นี่ก็อยากได้เพื่อนเวลาศุกร์เสาร์วันอาทิตย์หรือว่าวันสุดสัปดาห์ก็จะไป ทำอาหารกินด้วยกันหรือเอาครอบครัวไปเยี่ยมกันประมาณนี้นะคะเวลามีวันเกิดก็จะได้ไปเที่ยวหาพบปะกันนะคะ บางครั้งน่ะ ทีนี้พอไปเห็นกันก็ จะพูด ส่วนมากก็จะพูดถามกันอวดร่ำอวดรวยว่า ผัวเธอทำงานอะไร แล้วก็ เขาทำงานตำแหน่งอะไรหรือไม่ก็เงินเดือนเท่าไหร่คะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ แบบว่า เงินเดือนเท่าไหร่และส่ง เงินไปให้ญาติพี่น้องหรือให้พ่อแม่ที่อยู่เมืองไทยนี้เท่าไหร่ของฉันนี่นะได้เท่านี้เท่านี้นะของเธอได้เท่าไหร่ถ้าคนนั้นตอบว่าให้น้อยไปอู้ทำไมได้น้อยจังก็ประมาณนี้นะคะก็จะเกิดดราม่าพอหลังจากนั้นก็จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ไม่ไปเหยียบบ้านนั้นอีกเขาก็แบบว่าเหมือนกับ ทะเลาะกันแต่เขาไม่ได้ทะเลาะกันแต่เขาจากกันด้วยว่าเคืองกันไปแบบนี้แหละค่ะก็จะเก็บ จะจดจำความผิดกันไป20ปี30ปีก็ไม่คุยกันนะคะนี่แหละค่ะส่วนมากคนไทยที่มาอยู่ต่างแดนก็จะแข่งขันกันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ มีน้อยคนที่เขาก็ยังรักกันนะคะคือมีอยู่ค่ะมีหลายคนอยู่ที่เขาก็ยังรักใคร่ปองดองกันดีอยู่ในเพื่อนกลุ่มกินกลุ่มเที่ยวแล้วก็มีหลายคนที่รักใคร่ปองดองกันนะคะมีอะไรก็ไปมาหาสู่วันเกิดพาลูกๆไปทำวันเกิดกับบ้านเพื่อนหรือไม่ก็เชิญบ้านเพื่อนมาเที่ยวที่บ้านนะคะมันก็มีค่ะบางคนก็ไม่เอาใครเลยก็มีนะคะเพราะว่าวันอาทิตย์น่ะ เขาจะถือว่ามันเป็นวันของพระเจ้าหรือไม่ก็เป็นวันครอบครัวนะคะ เขาจะไม่เอาคนเข้าบ้านเลยค่ะ เพราะเขาถือว่าสามีเขาและตัวเขานี่ก็ทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์หรือวันเสาร์อยู่แล้วนะคะ พอวันอาทิตย์จะเป็นวันพักผ่อนวันครอบครัวอย่างนี้ เขาก็เลยไม่อยากเอาคนอื่นเข้ามายุ่งภายในครอบครัวเขานะคะ หรือไม่ไปเที่ยวหาใครนะคะ เขาก็จะเอาแต่ครอบครัวของเขาค่ะ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ถ้าเราเอาแต่ครอบครัวของเราก็ดีเหมือนกันค่ะ